วันนี้ผมมีเรื่องราวที่เชื่อว่า หลายท่านอาจจะเคยได้ยินชื่อท่านมาบ้าง แต่รับรองว่าแก่นคำสอนที่ผมจะนำมาเล่านี้ คือความจริงที่ท่านไม่เคยได้ยินแบบเจาะลึกมาก่อนแน่นอนครับ ในยุคที่เราต่างวิ่งวุ่น วิ่งตามหาความสำเร็จ วิ่งตามหาความสุข และแน่นอนว่าหลายคนก็วิ่งตามหาของดีภายนอก บางคนแข่งกันแขวนพระเครื่องเป็น10องค์รอบคอ บางคนพกเครื่องราง หวังให้ชีวิตแคล้วคลาด มั่งมี และพ้นภัยจากสิ่งที่กลัว เราพยายามหาทางลัด หาเกราะป้องกันจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ข้างนอกเรามาตลอดใช่ไหมครับ แต่เคยมีใครคนหนึ่ง พระเกจิอาจารย์รูปหนึ่ง ที่ท่านกลับบอกเราว่า เรากำลังหาผิดที่ ท่านพูดเพียงคำสั้นๆคำเดียวเท่านั้น แต่คำนี้ได้เปลี่ยนทิศทางความศรัทธาของคนทั้งแผ่นดิน เปลี่ยนจากความเชื่อในวัตถุภายนอก ให้กลับมาศรัทธาในพลังแห่งความดีในใจตัวเอง คำเดียวจากปากหลวงปู่ดู่ พรหมปัญโญ แห่งวัดสแก จังหวัดพระนครศรีอยุธยา คือคำที่ท่านมอบให้แทนการเสกเป่าของขลังใดๆ คำคำนั้นคืออะไร และคำเดียวนี้มีอานุภาพเปลี่ยนชีวิตคนได้อย่างไร ยินดีต้อนรับกลับสู่เสียงธรรมนำใจ พื้นที่เล็กๆ ที่จะพาคุณพบกับความสงบและความสุขภายในใจ ท่านผู้ฟังครับ หากวันนี้คุณยังเหนื่อยกับชีวิต ยังแสวงหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาช่วยให้รอดพ้น ผมขอชวนให้ลองฟังเรื่องนี้ด้วยใจที่สงบดูนะครับ แล้วท่านผู้ฟังล่ะครับ เคยมีประสบการณ์ที่ชีวิตพลิกผัน เพราะคำสอนสั้นๆ ง่ายๆ เพียงประโยคเดียวบ้างไหมครับ ลองแบ่งปันประสบการณ์หรือความเห็นไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นนะครับ เพื่อจะเป็นประโยชน์เป็นแสงนำทางให้กับท่านผู้ฟังท่านอื่นๆ ต่อไป เราต้องย้อนกลับไปในช่วงที่โลกยังไม่รู้จักคำว่าเทคโนโลยี หรือกระแสสังคมออนไลน์ ในยามเช้าของเมืองเก่าอยุธยา เสียงไก่ขันผสมกับเสียงระฆังวัด คือสัญญาณของวันใหม่สำหรับชาวบ้านทั่วไป ในยุคนั้น วัดคือศูนย์กลางของชีวิต ทั้งงานบุญ งานศพ การเกิด การตาย และการเรียนรู้ ทุกการหายใจของผู้คนล้วนผูกพันกับเสียงธรรม ในผืนดินศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ เมื่อกว่า100 ปีที่แล้ว ได้ถือกำเนิดเด็กชายคนหนึ่งในครอบครัวชาวนาที่เรียบง่าย เขาคือเด็กชายดู บุตรของคุณพ่อชื่นและคุณแม่ชื่น ครอบครัวไม่ได้ร่ำรวยด้วยทรัพย์สมบัติภายนอก แต่มีทรัพย์ทางใจที่ล้ำค่ากว่า นั่นคือความเคารพในพระธรรม เด็กชายดูตั้งแต่เล็ก ท่านมีอุปนิสัยนิ่งเงียบ ไม่ซุกซนเหมือนเด็กทั่วไป ท่านมักนั่งมองท้องฟ้า ยิ้มอย่างสงบ แม้ไม่มีของเล่น ไม่มีสิ่งหรูหรา แต่หัวใจของท่านเต็มไปด้วยความเมตตาต่อสิ่งรอบตัว เวลาเห็นสัตว์เล็กถูกรังแก ท่านจะรีบเข้าช่วย เวลาเห็นคนทะเลาะกัน ท่านจะยกมือไหว้ขอให้ทั้งสองฝ่ายหยุด หลายคนในยุคนั้นพูดกันว่า เด็กคนนี้ไม่ธรรมดา เพราะแม้ยังไม่ได้บวชก็มีแววของคนถือศีลในใจแล้ว ความสงบของท่านเป็นสิ่งที่ใครอยู่ใกล้ก็สัมผัสได้ ราวกับมีแสงบางอย่างแผ่ออกมาจากดวงตาเลยทีเดียว เมื่ออายุครบ 20 ปี เด็กชายดูจึงตัดสินใจบวชเป็นพระภิกษุ ณ วัดสแก่ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา วัดเล็กๆ ในท้องทุ่งที่เต็มไปด้วยเสียงจิ้งหรีด และลมพัดผ่านทุ่งข้าว แต่สำหรับท่าน นั่นคือโลกแห่งธรรมที่รอให้ค้นพบ ชีวิตในผ้าเหลืองของท่านเริ่มต้นด้วยความเพียรที่แรงกล้า ขณะที่พระหนุ่มส่วนใหญ่ในยุคนั้นอาจยังคิดถึงโลกภายนอก หลวงปู่ดู่กลับปิดประตูใจไว้กับความสงบอย่างแน่วแน่ ท่านศึกษาพระธรรมอย่างลึกซึ้ง ฝึกสมาธิอย่างต่อเนื่องไม่เว้นวัน ท่านมีสัจจะที่มั่นคงว่า ธรรมะต้องค้นได้จากภายใน คำที่ท่านมักพูดกับตนเองคือ เราเกิดมาเพื่อทำความดี ไม่ใช่เพื่อหาความสุขลวงตา ท่านอยู่กับความเรียบง่ายอย่างถึงที่สุด จนบางทีชาวบ้านยังสงสัยว่า พระหนุ่มรูปนี้ไม่เบื่อบ้างหรือที่ต้องอยู่เงียบๆทุกวัน ท่านเพียงยิ้มตอบว่า ความเงียบคือครูใหญ่ของใจ ถ้าใจอยู่กับความเงียบ ใจก็จะเห็นตัวมันเอง
ท่านผู้ฟังครับ คำสอนที่ว่าของดีอยู่ที่ตัวเรานี้ไม่ได้มาจากตำราใดๆ หากแต่มาจากประสบการณ์ตรงจากใจของผู้รู้แจ้งธรรม หลวงปู่ท่านชี้ให้เห็นว่า เครื่องรางของขลังนั้นไม่ผิด หากเราใช้เพื่อระลึกถึงความดี แต่จะผิดทันทีถ้าใช้เพื่อหนีกรรม เพราะในมุมมองของท่าน กรรมไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัว แต่เป็นครูผู้ยิ่งใหญ่ที่มาสอนให้เรารู้จักธรรม มีเรื่องเล่าที่เกิดซ้ำแล้วซ้ำเล่าในวัดสแก่ เป็นเรื่องของชายหนุ่มจากกรุงเทพ เขาเดินทางมาหาหลวงปู่ถึงวัดสแก่ พกพระเครื่องมาหลายองค์ แล้วพูดเสียงสั่นด้วยความกลัวว่า หลวงปู่ครับ ผมโดนของ อยากได้ของดีไว้กันภัยครับ ขอให้หลวงปู่เมตตา หลวงปู่มองเขาอย่างนิ่งๆ ก่อนจะตอบเบาๆว่า ของดีน่ะ อยู่ที่ตัวโยมนั่นแหละ ชายหนุ่มงันไปเหมือนไม่เข้าใจ หลวงปู่จึงพูดต่อด้วยน้ำเสียงเรียบแต่หนักแน่นว่า ถ้าโยมสวดมนต์ทุกวัน แผ่เมตตาทุกวัน ใครจะทำอะไรได้ ของดีที่แท้ไม่ต้องหาซื้อ ไม่ต้องขอจากใคร อยู่ที่ใจที่ทำดี คิดดี พูดดี ถ้าใจโยมสะอาด ไม่มีใครทำร้ายโยมได้หรอก ชายหนุ่มคนนั้นนิ่งไปครู่หนึ่ง น้ำตาไหลอาบแก้ม เพราะสิ่งที่เขาได้ยินไม่ใช่แค่คำปลอบใจ แต่เป็นความจริงที่เขาหลบหนีมานาน เขาประนมมือแล้วพูดว่า ผมเข้าใจแล้วครับ ของดีคือใจดี หลวงปู่เพียงยิ้ม เหตุการณ์นี้ถูกเล่าขานต่อจากศิษย์สู่ศิษย์จนกลายเป็นวลีอมตะของท่าน นี่คือจุดเริ่มของการเปลี่ยนศรัทธาของคนทั้งประเทศ จากการแสวงหาภายนอก สู่การกลับมาสร้างของดีจากภายใน หลวงปู่เคยสอนศิษย์อย่างชัดเจนว่า คนที่แขวนพระทั้งคอ แต่ใจยังคิดชั่ว ปากยังพูดร้าย จะให้พระช่วยได้อย่างไร ท่านย้ำว่า ของดีที่แท้คือใจที่บริสุทธิ์ ถ้าใจดี พระที่คอก็ศักดิ์สิทธิ์ แต่ถ้าใจชั่ว ต่อให้แขวนทั้งวัดก็ไม่รอด ท่านผู้ฟังครับคำพูดนี้คือการปลุกให้คนทั้งประเทศตื่นจากความหลง หลายคนคงสงสัยว่า แค่เปลี่ยนความคิดชีวิตจะเปลี่ยนได้จริงหรือ หลวงปู่ดู่สอนเสมอว่า ของขลังอยู่ในใจ ถ้าใจขลังจริง ของนอกไม่ต้องมีคำสอนนี้ไม่ใช่แค่ปรัชญา แต่เป็นแนวทางปฏิบัติ ท่านสอนให้คนสร้างเกราะแก้วด้วยการทำดี ท่านบอกศิษย์ว่าทำดีไว้ในใจ นั่นแหละคือเกราะแก้ว ถ้าใจสะอาดศัตรูก็จะกลายเป็นมิตร ถ้าใจมีเมตตา คนคิดร้ายก็กลับตัว ถ้าใจมีศีล ผีสางเทวดาก็ช่วยคุ้มครองคำสอนนี้แพร่ไปอย่างรวดเร็วครับ ผู้คนเริ่มเปลี่ยนวิธีคิด จากอยากได้ของดี เป็นอยากเป็นคนดี มีเรื่องราวที่พิสูจน์ถึงปาฏิหาริย์จากภายในมากมายครับ เรามาย้อนดูเรื่องราวที่เกิดขึ้นในช่วงปีพุทธศักราช 2520 นะครับ มีหญิงชราคนหนึ่งมาหาท่านที่วัด ร้องไห้บอกว่าถูกลูกหลานทอดทิ้ง หลวงปู่มองเธออย่างสงบแล้วพูดว่า โยมลองให้อภัยเขา แผ่เมตตาให้เขาทุกวัน ใจจะสงบเอง หญิงชราทำตามอย่างซื่อสัตย์ ผ่านไปเพียงเดือนเดียว ลูกหลานก็กลับมาหาเธอจริงๆ เธอมากราบหลวงปู่ทั้งน้ำตาแล้วพูดว่า หลวงปู่ ของดีท่านให้ฉันแล้วจริงๆ คือใจที่ให้อภัย หลวงปู่ยิ้มและตอบเบาๆว่า นั่นแหละของดีที่ไม่ต้องเสก ปาฏิหาริย์ที่แท้จริงจึงไม่ใช่ปาฏิหาริย์จากของขลัง แต่มาจากการเปลี่ยนแปลงภายในใจมนุษย์ อีกเรื่องคือชายวัยกลางคนจากลพบุรี เขาเคยเป็นนักเลงใหญ่ ชีวิตเต็มไปด้วยการพนัน เหล้าและการทะเลาะวิวาท เขาแขวนพระเต็มคอ แต่ชีวิตไม่เคยดีขึ้น เมื่อมาหาหลวงปู่ เขาบอกว่าอยากได้ของดีสักอย่างไว้พกติดตัว หลวงปู่ถามคำเดียวที่สั่นสะเทือนใจเขาว่า โยมอยากได้ของดีหรืออยากเป็นคนดี คำถามนี้ทำให้ชายคนนั้นชะงักงัน เขาตอบด้วยเสียงที่เริ่มเบาลงว่า ผมอยากเป็นคนดีครับ หลวงปู่ตอบกลับว่า เออ ดีแล้ว ของดีที่แท้คือใจดี ใจดีแล้วชีวิตจะดีเอง ท่านสอนให้เขาหยุดคิดร้าย หยุดพูดแรงๆ สวดมนต์พาหุง และเมตตาใหญ่ทุกคืน เพียง3 เดือนต่อมา ชายคนนั้นกลับมาที่วัดอีกครั้ง ไม่ใช่เพื่อขอ แต่เพื่อกราบขอบคุณ เขาบอกหลวงปู่ว่า ชีวิตผมเปลี่ยนแล้วครับ ผมไม่ทะเลาะกับใครเลย เหมือนใจสงบไปเอง ของดีของหลวงปู่ศักดิ์สิทธิ์จริงๆ หลวงปู่หัวเราะเบาๆว่า ของดีของข้าอยู่ในใจเองนั่นแหละ แม้แต่แม่ค้าที่ถูกโกงจนหมดตัว เมื่อมาขอพระไว้ขายดี ท่านก็ตอบด้วยหลักธรรมที่พลิกมุมมอง โยมลองให้ก่อนสิ อย่ารอให้เขาให้เรา ใจที่ให้ก่อนนั่นแหละ จะเรียกสิ่งดีๆ เข้ามาเอง แม่ค้าคนนั้นกลับไปทำตาม ยิ้มให้ลูกค้า พูดดีกับคน แม้คนไม่ซื้อก็อวยพรให้โชคดี ไม่กี่เดือน ร้านของเธอก็มีลูกค้าแน่น
ท่านผู้ฟังครับ หลวงปู่ดู่ใช้ชีวิตที่เรียบง่ายที่สุด ท่านฉันข้าวเพียงมื้อเดียว เดินจงกรมวันละหลายชั่วโมงไม่หยุด กุฏิของท่านเป็นเรือนไม้เก่าเล็กๆ มีเพียงเสื่อเก่า หมอน และบาตรหนึ่งใบ ไม่มีสิ่งของฟุ่มเฟือย ไม่มีเครื่องอำนวยความสะดวก ท่านมักพูดกับศิษย์ว่า อย่าทำให้ธรรมะเป็นของยาก ให้ทำมันเป็นของจริงในชีวิตประจำวัน แม้จะเรื่องง่ายๆ อย่างการสวดมนต์ ท่านก็สอนให้ทำด้วยใจจริง ท่านพูดว่า สวดมนต์ไม่ใช่ท่องจำ แต่คือการปรับใจให้ตรงกับธรรม ท่านยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดเจนเลยครับ ถ้าสวดเมตตา แต่ใจยังโกรธอยู่ นั่นไม่ใช่เมตตาแท้ แต่ถ้าใจให้อภัย แม้คนที่ทำร้ายเรา นั่นแหละเมตตาจริง ความศักดิ์สิทธิ์จึงไม่ได้อยู่ที่เสียงสวด แต่อยู่ที่ใจที่เข้าใจสิ่งที่สวด หลวงปู่ไม่เคยอ้างว่าตนมีฤทธิ์ ท่านไม่รับคนมาขอหวย ไม่เสกของ ไม่ทำน้ำมนต์ แต่ทุกคนที่มาหาท่านกลับรู้สึกเหมือนได้พร เพราะท่านให้สิ่งที่ยิ่งกว่าคำขอ ท่านให้ความจริงของชีวิต ใครได้ฟังหลวงปู่เหมือนได้ล้างใจ บางคนกลับไปเลิกดื่ม เลิกเล่นพนัน บางคนกลับไปขอโทษพ่อแม่ที่เคยลืมดูแล ทั้งหมดนี้ไม่ได้เกิดจากเวทมนต์ใด ๆ แต่มาจากคำสั้นๆว่า ของดีอยู่ที่ใจ เวลาผ่านไป คำสอนนี้กลายเป็นแก่นของวัดสแก ใครมาถึงวัดก็ต้องได้ยินคำนี้เสมอ หลวงปู่สอนให้สร้างของดีด้วยใจ ไม่ใช่แขวนของดีด้วยมือ ท่านผู้ฟังครับ มีเรื่องจริงที่เล่ากันมาถึงทุกวันนี้ เป็นเรื่องของชายคนหนึ่งที่เป็นทหารประจำอยู่ชายแดน เขาพกเพียงกระดาษที่เขียนว่า ของดีอยู่ที่ใจ ใส่ในกระเป๋าเสื้อแทนพระเครื่อง วันหนึ่งระหว่างลาดตระเวน เขาถูกยิง แต่กระสุนเฉียดไปเพียงนิดเดียว เขารอดตายอย่างปาฏิหาริย์ เขากลับมากราบที่วัดสแกพร้อมน้ำตา บอกหลวงปู่ว่า หลวงปู่ช่วยผมไว้จริงๆ แต่หลวงปู่กลับตอบเพียงว่า ใจเองต่างหากที่ช่วยเอง หลวงปู่ดู่ไม่เคยทิ้งของขลังไว้ให้เรา แต่ท่านทิ้งของขลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดไว้ในใจเรา คือธรรมะ ท่านไม่สร้างวัตถุเพื่อหวังผลทางวัตถุ แต่กล่าวว่า ของนอกไว้เตือน ของในไว้ใช้ หมายถึง พระเครื่องอาจเตือนให้ระลึกถึงธรรมะ แต่สิ่งที่ใช้ได้จริง คือใจที่ตั้งมั่นในธรรม ชื่อเสียงของหลวงปู่ดู่ขยายไปไกลเกินขอบเขตของอยุธยา วัดสแกเริ่มมีผู้คนจากทั่วธารทิศเดินทางมาด้วยแรงศรัทธา ทั้งข้าราชการ พ่อค้า ชาวบ้าน และคนธรรมดาที่เหนื่อยล้ากับชีวิต ท่านต้อนรับทุกคนด้วยความเมตตาเท่ากัน ไม่ว่าจะเป็นนายพลหรือชาวนา และท่านพูดกับทุกคนด้วยถ้อยคำเดียวกัน คือทำดีไว้ในใจ หลวงปู่ท่านใช้ชีวิตและคำสอนเพื่อสร้างความเข้าใจในใจคน ท่านมักพูดกับลูกศิษย์ว่า วัดใหญ่ไม่สำคัญเท่าวัดในใจ ถ้าวัดในใจไม่สะอาด ต่อให้วัดนอกงามเพียงใดก็ไร้ค่า ท่านกวาดลานวัดเองทุกเช้า แม้ในวัยชรา ท่านบอกว่า กวาดวัดก็คือกวาดใจ ถ้าวัดสะอาด ใจก็สะอาด เมื่อเข้าใกล้ช่วงบั้นปลายชีวิตในวัยกว่า 80 ปี ร่างกายของท่านเริ่มอ่อนแรงตามกาลเวลา แต่ใจของท่านยังคงแข็งแกร่งดุจเหล็กกล้าแห่งธรรม ท่านไม่เคยบ่น ไม่เคยหวั่นไหวต่อความเจ็บป่วย ท่านเพียงกล่าวเบาๆว่า ของเก่ามันเสื่อม ของใหม่ก็เกิด คำพูดที่เต็มไปด้วยปัญญาของผู้เข้าถึงสัจธรรมอย่างลึกซึ้ง ในช่วงสุดท้ายแห่งชีวิต หลวงปู่ยังคงสอนธรรม ย้ำเสมอให้ลูกศิษย์เอาธรรมะเป็นพระเครื่อง และสอนเรื่องการไม่หลงในวัตถุมงคล วันหนึ่งศิษย์ผู้ใหญ่ถามเบาๆว่า หลวงปู่ครับ ถ้าหลวงปู่ไม่อยู่แล้ว ลูกศิษย์จะยึดอะไรไว้เป็นหลัก ท่านตอบอย่างมั่นคงว่า ยึดใจไว้กับธรรม อย่ายึดตัวข้าไว้กับร่าง ท่านอธิบายว่า ร่างนี้มันก็เหมือนจีวรเก่า ถึงเวลาก็ต้องปลด แต่ธรรมะที่อยู่ในใจจะไม่ตาย ถ้าพวกเองยังรักษาไว้ คำสอนนี้กลายเป็นเหมือนพินัยกรรมทางธรรมของท่าน ในที่สุด รุ่งเช้าวันที่ 17 มกราคม พุทธศักราช 2530 หลวงปู่ดู่ พรหมปัญโญ ได้ละสังขารอย่างสงบที่วัดสแก สิริรวมอายุ 86 ปี 66 พรรษา ข่าวการมรณภาพของท่านกระจายไปทั่วแผ่นดิน ผู้คนหลั่งไหลมาที่วัดอย่างไม่ขาดสาย แต่ไม่มีเสียงร้องโกลาหล มีแต่ความเงียบที่เต็มไปด้วยศรัทธา เหมือนทุกคนรู้ว่าท่านไม่ได้จากไปไหน เพราะคำสอนของท่านยังคงอยู่ในใจของทุกๆคน นั่นคือ ของดีอยู่ที่ใจ
ท่านผู้ฟังครับ แม้เวลาจะผ่านมานานกว่า3 ทศวรรษแล้ว แต่คำสอนของหลวงปู่ดู่ยังคงก้องอยู่ในใจของศิษย์ทั่วประเทศ สิ่งที่วัดสแกมีเหนือวัดอื่น ไม่ใช่สิ่งก่อสร้างใหญ่โต แต่คือบรรยากาศของธรรมะที่ยังคงหายใจอยู่ ลูกศิษย์รุ่นหลังช่วยกันบันทึกคำพูดของหลวงปู่ และเผยแพร่ไปทั่วประเทศ จนถึงยุคปัจจุบันคำสอนของท่านได้ถูกเผยแพร่ผ่านโลกออนไลน์ ถูกแปลเป็นหลายภาษา ทั้งภาษาอังกฤษ จีน และญี่ปุ่น คลิปสั้นๆ ที่มีเพียงเสียงคำพูดว่า อยากได้ของดีให้ทำดี อย่าประมาทในชีวิต ของดีอยู่ที่ใจ ถูกแบ่งปันไปทั่วสังคมออนไลน์ มีคนนับล้านดู และมีชีวิตนับล้านที่หยุดคิดได้เพียงเพราะประโยคไม่กี่คำนั้น นี่คือสิ่งที่ผู้ศรัทธาเรียกว่า ปาฏิหาริย์ของธรรมะ ปาฏิหาริย์ที่ไม่ต้องใช้เวทมนต์ แต่ใช้พลังแห่งความจริง ท่านผู้ฟังครับ หลวงปู่ดู่ไม่ได้ฝากพระเครื่องไว้เป็นมรดก แต่ท่านฝากแนวทางการสร้างพระในใจไว้ให้คนทั้งโลก ท่านไม่ได้สร้างวัดใหญ่ แต่สร้างใจคนให้เป็นวัด ท่านไม่ได้สร้างของขลัง แต่สร้างศรัทธาที่แท้ ทุกครั้งที่เราพูดคำว่า ของดีอยู่ที่ใจ คือการรำลึกถึงหลวงปู่ดู่ ทุกครั้งที่เราหยุดคิดก่อนทำชั่ว คือการต่ออายุธรรมะของท่าน ทุกครั้งที่เราสวดมนต์ด้วยใจจริง คือการสืบต่อเสียงของท่านให้ดังต่อไปในโลก ท่านเคยฝากคำเตือนสุดท้ายไว้ว่า อย่ารอให้ถึงวันตายแล้วค่อยดี จงทำดีตั้งแต่วันนี้ เพราะวันพรุ่งนี้ไม่มีใครแน่ใจได้ว่าจะได้ใช้ คำสอนของท่านไม่จำกัดสถานที่และเวลา มันอยู่ตรงที่ใจที่เปิดรับ ท่านผู้ฟังครับ เราต่างถูกสอนให้วิ่งหาความมั่นคงจากภายนอกมานานไป จนบางครั้งเราลืมไปว่า สิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์และมั่นคงที่สุดในโลก ไม่ได้อยู่ที่การแขวนพระเต็มคอ แต่อยู่ที่การสร้างพระในใจ หลวงปู่ดู่ พรหมปัญโญ ได้ชี้ให้เราเห็นว่า ปาฏิหาริย์ที่แท้ไม่ใช่เรื่องเหนือธรรมชาติ แต่มันคือธรรมชาติที่กลับมาสมดุลเพราะใจของเราดี เมื่อใดที่เราละความโลภ ความโกรธ ความหลง และหันมาสวดมนต์ ภาวนา แผ่เมตตา เมื่อนั้นเอง สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะปรากฏโดยไม่ต้องเรียก เพราะของดีนั้นไม่ได้อยู่ที่ใครเสกให้ แต่อยู่ที่ใจที่สร้างขึ้นเอง วันนี้หากชีวิตคุณกำลังสับสน หากใจคุณกำลังอ่อนแรง ขอให้คุณลองหลับตา และทบทวนคำสั้นๆ ที่ทรงพลังนี้ในใจดูนะครับ ของดีอยู่ที่ใจ จงสวดมนต์เถิด แม้เสียงจะสั่นก็ยังดังกว่าคนที่ไม่สวด จงแผ่เมตตาเถิด แม้เพียงให้คนที่เราไม่ชอบก็ยังดีกว่าปล่อยใจให้เกลียด และจงทำดีที่สุดในวันนี้เถิด เพราะหลวงปู่เคยบอกไว้ว่า วันนี้เท่านั้นคือของจริง เมื่อใดที่คุณได้ลงมือทำจริง ๆ ด้วยใจบริสุทธิ์ เมื่อนั้นคุณจะรู้ทันทีว่า หลวงปู่พูดจริง และเมื่อใจคุณสว่าง โลกทั้งใบก็จะสว่างตามไปเอง ของดีอยู่ที่ใจ นี่คือปาฏิหาริย์แห่งความดีที่ไม่มีวันดับสูญ ที่ไม่ว่าการเวลาจะผ่านไปอีกกี่ร้อยปี แสงธรรมของหลวงปู่ดู่ก็จะยังคงก้องอยู่ในใจของผู้ศรัทธาในความจริงแท้ตลอดไปครับ